แล้วตัวกูในปัจจุบันแม่งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะ
จากวันนั้นก็ สิบเจ็ดปีแล้วพี่ คดีอาญา มีอายุความยี่สิบปี หมายความว่า เหลือแค่สามปี คดีของพี่ก็หมดอายุความแล้ว
แล้วตัวกูในปัจจุบันแม่งไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะ
เฮ้ย ถ้าผมเป็นพี่เนี่ย ผมก็คงซ่อนตัวให้ดีที่สุดอะ เพราะถ้าโดนจับได้ตอนนี้ ที่พี่หนีรอดมาเนี่ย ก็เปล่าประโยชน์
แล้วมันจะมีตัวกูสองคนอยู่ใน ช่วงเวลาเดียวกันจริงๆเหรอวะ
ผมก็ไม่รู้ดิพี่ แล้ว พี่จะเอาไงต่ออะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น